สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ตูน Viewsonic จากร้าน Project Pro นะครับ วันนี้เราจะมาดูโปรเจคเตอร์ซีรีส์ใหญ่อีกรุ่นหนึ่งของ Viewsonic คือ Viewsonic Pro 9510L นะครับ brightness ตัวนี้ 6,200 ANSI นะครับ เหมาะสำหรับฮอลล์ใหญ่ๆ หรือห้องประชุมใหญ่ๆ สามารถฉายจอ 150 นิ้ว 200 นิ้วได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้ หรือถ้ายังไม่พอใจในแสงสว่างของรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถ นำรุ่นเดียวกันเนี่ยอีกตัวหนึ่งมาซ้อนกันเพื่อทำเป็น double stack ได้นะครับทำให้แสงมันสว่างมากขึ้นนะครับ จัดว่านะครับทำมาตอบสนองงานฮอลล์อย่างแท้จริงเลยนะครับ ตัวนี้ของตัวนี้นะครับความสว่างอยู่ที่ 6,200 Ansi Lumen นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 1024 x 768 contrast อยู่ที่ 8,000 ต่อ 1 อายุหลอด 3,500 ถึง 10,000 ชั่วโมงนะครับ 3,500 อยู่ที่โหมดปกติ 10,000 ชั่วโมงอยู่ที่โหมด eco นะครับ 3,500 ชั่วโมงนี่งานฮอลล์นี่ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่างานฮอลล์ส่วนใหญ่จะไม่ได้เปิดทุกวัน อาจจะเปิดอาทิตย์ละครั้ง หรือเดือนละครั้ง ครั้งหนึงก็ไม่น่าจะเกิน 8 ชั่วโมง แน่นอนครับ ใช้งานได้เกิน 5 ปีแน่นอน หรือว่าหลอดหมดอายุก็สามารถซื้อหลอดมาเปลี่ยนเองได้นะครับ รุ่นนี้เปลี่ยนเองง่ายมากหลอด พอร์ตที่มากับตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี HDMI VGA VGA out Audio in out นะครับลำโพง2ตัวมากับตัวเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลัง ภาพรวมของ Viewsonic Pro 9510L นะครับโปรเจคเตอร์ความสว่างสูง เหมาะสำหรับห้องประชุมขนาดใหญ่ มีพอร์ตเชื่อมต่อครบนะครับ ไม่ต้องห่วง ส่วนราคานะครับอยู่ที่ 65,900 บาท การรับประกันก็ 3 ปี On Site Pick and Drop เหมือนเดิม เครื่องลูกค้ามีปัญหาโทรเข้าศูนย์บริการ ศูนย์ส่งรถเข้าไปรับเครื่องซ่อมมาซ่อมให้ซ่อมเสร็จส่งคืนนะครับ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อหรือต้องการส่วนลดราคาพิเศษก็แคปวิดีโอนี้ มาขอราคาพิเศษตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Project Pro ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม